อ่าเอาเด้อ่ะ
เงือว่าเอา
สวัสดีพ่อเพชร
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีแอดมิน
ครับผมอืม ครับ
ว่าแม่นลอยตายเหรอวะ
เออ
สวัสดีสวัสดีแอดมินสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับผมอืม
พ่อเพชรไก่ย่าง
อ่า
อ่ามาแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าผ่านทางแอดมินนี่แหละเนาะ
ครับ
อืม
อ่าว่าปีนี้บ่ทันได้หลุดแม่นบ่
งวดรถเราได้งวดที่ที่ผ่านมาเนี่ย
เอ้าเอ้าเก้าเจ็ดแม่นบ่หกเจ็ดแม่นบ่
อืม
มันหลุดไอ้สองสี่เนี่ยมันเป็นสองแปดเนาะ
อืม
สี่สองอัน
โอ
มันบ่ถือข้างบนข้างล่างเนาะ
อัน้เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดบ่ได้หัวลง
เออเก้าเจ็ดเลย
เก้าเก้าเจ็ดอัน
เออ
อืม
อัน
บ่บ่ได้เอาหัวลง
เออบ่ได้หัวลง
อ่า
แต่ว่าผู้เพิ่น
อืม
อันนั่นเพิ่นก็ได้อยู่
เออ
อ่า
ผู้เพิ่นผู้เพิ่
แม่บ้าน
แม่บ้าน
นแม่บ้านเพิ่นได้อืมเพิ่น
อ่าเพิ่นกลับเก้าเป็นหก
อ่าสัตว์ตัว
เออ เออ
เจ้ามันกลับเก้าเป็นหก
แห่งว่าบ่ทันได้รุดดอกทั้ง
อ่า มาได้รู้ดอกพี่น้อง
บ่ทันรุดจักเที่ยอืม
มันอยู่ในวงนั่นแหละติ
อ่า
อืม
ปีหกเจ็ดนี่เปิดปฐมมาเลิก
อ้าว
เออ
กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
เนาะ
เออ
ครับผม
โอ้ต้องขอไฟผมก็ลืมไปว่า YouTube นั่งถ่า
เอา
นั่งข้านั่งฝอยก็เท่านั้น
บัดนี้อัน เอออันแรกๆตั้งแต่ต่องวดฝันอย่างไรกับพ่อเพชร
เออต้องวัด
เออ
เพิ่นมาบอกไอ้หกสามศูนย์นะ
เออ
หกสามศูนย์
อืม
ครับ
คือว่าให้ยังไงก็บ่ได้จักเที่ย
แม่น
มาเขียนให้เลย
ครับ
อืม
เพิ่นมาให้หกสามศูนย์ล่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้อ่าหกหนึ่งกับสามหนึ่งนี่มันสีมาจากไอ้
อืม
รถคันดำ
กับทะเบียนรถ
อ่าทะเบียนรถคันดำ
เออมันอยู่ในทะเบียนรถเลย
แม่น
เลขสี่ตัวอยู่นี่
แม่น
หกสามศูนย์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
สามศูนย์หกหนึ่งเด้
เออสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
สามศูนย์หกหนึ่งเด้
เออเออ
เขา
เลข
เขาขี่รถมาต่ำดากเขาต่ำผ้าเครื่องได้
เออ
ฮะ
เออฝันว่าเขาขี่รถต่ำผ้าเครื่องเลย
อ่า
มองทะเบียนนั่นละ
แม่น
อืม
ผมมาตามรถขั้นดำน่ะ
อัน
เออ
แม่น
รถโซ
ขั้นออกดูดูน่ะ
เออรถโศกรถหมานขนาดนั้นแล้วอืม
อ่า สามตัวแตกแล้วแตกอีก
เออ
บ่แม่นต่ำทั้งนอกฝันเด้ต่ำในฝัน
เออ
โอ้ตามในฝัน
<laughs> ต่ำในฝัน
เขาข้างทางบ่
เออ
เขาข้างหน้าข้างหลัง
ต่ำในฝัน เข้าดาก
ต่ำดาก
ตามดัก
เข้าดาก
โอ้ยต่ำซื้อพอดีเลย
หือ
เออต่ำ
ผ้ากังก็
เออผ้ากลางเลยตรงทะเบียนอะไรนั่นล่ะ
เจ้
เออโอนต้นเลยทีนี้
อืม
อากามาทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เออ
อื
แล้ววันนี้
ม
พอกับมาเขียนให้อีก
บ่อันสองหานี่คือนอน
บ่อันนี้ไหม
นอนใส่
อันนี้พ่อเขียนให้เว้นดิ
ครับอันหกสามศูนย์นั่น
หกสามศูนย์
เออ เออ
อันนี้มันฝันคนคนคนละมือได้เนี่ย
อันแล้วอันนี้อันมึงอันนี้มาตอนนี้
แต่ว่าช่วงต่อต่องวด
อ่า แรกๆคือคือพอมาเขียนให้เลย
ครับ
หกสามศูนย์นี่
หกสามศูนย์ไม่เขียนอะไรเลย
อ่า
อืม
บัดนี้
อ่า
ก็เลยแม่นางก็เลยฝันว่าเขาขี่รถมาตำดัก
อืม
โอ
อื้ ม
ตามดักขั้นนั้น
เออ
ขั้นดำ
เออ
ครับผมขั้นนี้ออกแล้วออกอีก
สามศูนย์หกหนึ่งอันนะ
เออเออ
อันนั้นอันนั้นสามศูนย์หกหนึ่ง
เออ
โอ้ ทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อ
แล้ว
สามศูนย์
อืม
หกหนึ่ง
ครับ
เอ้าเหลือตัวเดียวเท่านั้นนี่
เหลือตัวเดียวเท่านั้นแล้วเออ
เนาะ อืม
เหลือแต่หกหนึ่งหันแล้วบัดนี้
เออ
หกหนึ่งกับสามหนึ่ง
น่า
อืมเท่านั้นแล้วอืม
ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะ ตามมือนี่ที่ว่าฝันดี ฝันอีกแล้วบ่
โอ้ กะ
เออ
บ่แม่นฝันมื้อนี้ดอกเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้นอน
ฮะ
โอ้
ตี
<laughs> ฝันเมื่อคืนนี่เด้
เอา
เออ
เอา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 
หลังจากที่
เออ
เอาปล่อยตัวไปหั่นล่ะ
ครับผมเอาเอา
เออ
เออฝันดีเด้อ
พี่น้อง อ่ะ
เอ่อ
เอา
เพิ่นเอาพระพุทธรูปทองคำมาให้
โอ
โอ้้
พระพุทธรูปทองคำนี่
อืม
ห่วยองค์บักใหญ่ดิ
เออ
อ่า
ห่วยซ้ำ ห่วยเอาเอาคือพัด
ซ้ำโคนี่บ่
บ่อย
ไงกว่านี้
ใหญ่กว่านั้นพระธาตุ
หมายว่าอุ้มนี่เต็มตักนี่แล้ววะทำไม
เออ เออพี่ละพี่ละ
โอ้
พี่ละ
อืม
อืมสูง
เนาะ
ความสูง
ว่ามันสูงเด้เพิ่นนอนมา
ฐาน
โอ้เพิ่นนอนมา
เอาคนนอนมา
พระพุทธรูปเพิ่นจับนอนมา
อืม
อ่า
ว่านอนมาบัดนี้เพิ่น
อืม เออ
เพิ่นเลย
เออ
พาเครื่องให้
อืม โอ้
พาเครื่องพระพุทธรูป
เออ
อ่า
เอามีดตัดเครื่องเลย
โอ้พาเครื่องลงมา
เอา แมน
เป็นสองทอนสองเปียง
แมนเป็นสองเฟียง
เออ
ในในความฝันน่ะวะ
โอ
มัน้แม่นได้พาอีหลีเด้
เออ
ฝัน
อ่า
อ่า
มีพระพุทธรูปทองคำที่เพิ่นถือมาว่างให้น่ะโจมมาว่างให้น่ะ
เออ เออ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ตั้งเด้เพิ่นนอน
อืมเพิ่นนอนมา
อ่านอนมาว่าง
อ่า
อืม
อ่า
โอ้
สำถาดพระเขานี่ละไป้
โอ
โอ้หลายนิ้วอยู่พี่น้อง
ว่านี่เพิ่นเลยพาเครื่องเอา
เออ
เอาพุละเครื่องว่าซั่น
โอ้
อ๋อ
เอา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 คนละเอาคนละเครื่องว่าซั่น
เอาคนละเครื่อง
แม่น
โอ้ยว่ามันเหล็กปล่อยที่ปล่อยมามันเข่าบ่
จักว่า ก็บ่แน่
อืม
ก็จักสิตีว่าจังไดล่ะพระพุทธรูป
คือเพิ่นอุ้มมาแล้วเพิ่นมาปาดใส่หน้าพ่อเพชรเลย
อืม
แม่น
ปาดพระพุทธรูปทองคำเลย
แม่น
แบ่งกันคนละครึ่ง
แม่นคนละเครื่อง
อืม
เอาเจ้าเอาไปเครื่องหนึ่งข่อยเอาเครื่องหนึ่งว่าซั่น
อืม อ๋อ
โอ้
เพิ่นว่า
เลขเข่าแล้วเนี่ย
เหลืองอุ้ยหุยพุ่นเด้
นี่
ได้แล้วเด้ติ
เลี่ยมมามาพุ่นเด้
เออได้
อ่า
พระพุทธรูป
อืม
อ่ะ
แสดงว่าได้แล้วเลขมันได้แล้วอืม
เนาะ
ก็
มันคือที่บ่ให้ตีแนวอื่นดอกดิ
อืม
อืม
พาครึ่งไหม
อ่า
ได้เลยดิ
จากชิ้นหนึ่งเป็นสองนี่
เออจากที่หนึ่งไปสอง
อืม
แบ่งกันคนละครึ่งไหม
อืม
อ่าหรือว่าสามตัวนี่
อืม เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อือ
มันจังได
จังว่าบัดนี้พ่อเพชรมักจังไดบัดนี้เอาถาม
จัก จักจัก
ถามผู้ฝันเด้อบัดนี้
จักแล้วมันบ่เป็นตัวเลขเนาะ
เออ
แม่บ้านได้ยินไป
ก็ ได้ยินละ
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นแปลให้อยู่
เออแปลว่าจังได
เออนั่นผู้นั้นเพิ่นแม่น
เออ
อ่า
ผู้นั้นผู้นั้นเราแปลเก่งนะ
เออ
อ่า
แล้วว่า พระกับแปดกับเก้าแล้วว่าจังซี่
อ่า
เออ
แต่ว่าพระพุทธรูปนี่
อืม
บ่แปดกับเก้าแล้วว่า
ครับผม
เออ
อ่า
อืม
ขั้น ขั้นเอ่อ ถ้า ถ้านั่นก็ อาจจะเป็น ผ้าเป็นสองชิ้นก็อาจจะเป็น แปดสองหรือเก้าสองระหว่างสิเนาะ
โอ
โอ้ผู้เพิ่นแป้ล
เออ
แปดสองเก้า
เออ
เออสามตัว
ไง
โอ้แปดสองเก้า
อืมนี่จังได
เพิ่นเพิ่นมา นั่นล่ะ
เออ คืออยู่
สองเก้าแปด
มันเป็นสองส่วนมาล่ะ
เออ
พาเป็นสองส่วนมันว่าสองส่วนกะ
เออ อืม
กะสองแล้วว่า
อ่าก็สองอยู่แล้ว
เออ โอ
พระ
้
พระคันเป็น อ่านั่น
โอ้ต้อง
บ่แปดกับเก้าแล้วว่าเป็นแปด
เป็นแปดเป็นเก้าหางว่าตีได้ทั้งแปดทั้งเก้าเพราะว่าพาพาออกสองเปียง
แม่น
เออ
อืม
อืม
ก็ เท่านั้นตัว
เออ สองกับสองอยู่แล้วแปดกับแปดอยู่แล้วเก้ากับเก้าอยู่แล้วบ่ล่ะ
ครับ ครับ
สองแปดเก้าเนาะ คืออยู่ได้ละเนาะแม่นอีดีได้ละ
ตีเอาตัวขั้นขั้น
เออ
นั่นก็ให้
เออ
เนาะเอฟซีตีเอา
เอฟ ซีพิจารณา
เออเอฟซี
ครับ
พิจารณาเอา
เอาแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อืม
พระเจ้านอนมา อ่า
สามตัวนี้เป็นสองแปดเก้าเนาะ อืม
เอา
เห็นปะ
เราสิแม่นตัวเพิ่นตีมาสั่นเนาะ
อืม เนาะอืม
สิไป ฝืนเพิ่นได้บ่
เออ
เพิ่นเสี้ยนคักๆเด้อนั่นอ่าหกเก้าเพิ่นก็ถือ
อืม เออ
อ่า
ขนาดว่าตีเจ็ดเก้าเพิ่นยังได้หกเก้าเสียเห็นบ่
อ่า
อืม
โอ้เพิ่นแปลออกมาให้จังซี่
อืม
ตัวแน่ๆก็คือพาเครื่องเนาะพาเครื่องนี่สำคัญอยู่พี่น้อง
เออ พาเครื่องเนี่ยมันเป็นสองเด้
เป็นสองชิ้น
อืม
สองชิ้น
อืม
มันสิหนึ่งสอง เอาพี่น้อง
เออ
เอาเอาบ่ว่ากันละบ่ว่ากันละ
เฮ้ย
เออครับผมเอา
เออ
เอา
เออ
ตัวนี้แหล้วเนาะ
เออ
ตัวผู้เพิ่นตีแม่นเนี่ยตีให้นี่ละ
อ่า
อืม
อาจจะเป็นเก้าแปดสองหรือแปด
เออ
อ่า
เอาอันนี้
หรือสองแปดเก้าบ่
อืม อืม
เอาเอา
เลขมันเข่าแล้วเลขมันได้
เฮ้อ เฮ้อสองแปดเฮ้อสองเก้าบ่
เออ
เลขสองตัว
เออสองตัวก็ได้
อืม
สองแปดสองเก้าเนาะ
อ่า
อืม
แม่นว่าสัน
แมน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 อ่า
เอาสองแปดออกระบนบ่ปะ
เฮ้ย
อ่า
ออกแล้วก็ออกอีกได้
บ่
เออ อ่าอ่าสองแปดเพิ่งออกไป
เออ
เออ
มันได้เขียนแล้วดิ
ก็เขียนแปดสองตัว
เออ
เออ
อืม
เออ เอา ว่าไปหยัง กลับเอาบ่มักสองแปดกับแปดสองก็ได้พี่น้อง
อ่า
อืม
อืม โอ้ตีไปได้ประมาณแค่นี้เนาะ
อืม
สำนั่นละ
อืม
พระพุทธรูปทองคำเหลี่ยมมาบมาบอยู่เนาะ
ครับผม
เออ
ก็แปลกๆได้เหรอเนาะ
อ๋อ
บ่บ่เคยฝันบ่ค่อยฝัน
ฝันจังซี่แหละมันโศกไง
จังซี่
เนาะ
ครับ
ฝันเห็นพระพุทธรูปฝันเห็นพระ สิ่งสูงๆนั่นละ
อืม
พระอรพระอรหันต์ไปหั่น เห็นพระ
เป็นหู้เลยว่าเป็นพระพุทธรูป
เอออืม โอ้เลยว่าเป็นพระพุทธรูปนี่
ในความฝันแต่ว่า
เออ อืม
อันเขาเจ้า
ตัว
ผมบ่ได้พาเด้เพิ่นพา
เพิ่นเพิ่นพาให้เพิ่นแบ่งให้
อ่า มันแบ่งให้
แม่ เปิดแผง
อืม
เดี๋ยวมามาไปเนาะ
เออ
โอ้
พุทธรูปทองคำ
อ่า
เอา
เอาตีเอาเนาะเอฟซี
เอาตีเอา
เอาเอาพิจารณาเบิ่ง
ก็ได้
อืม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เมื่อนี้ก็มาเด้
เออ
มาขั้นหนึ่ง
เตี้ย
สิ
มาแต่ทางพุ่นล่ะทาง
โอ
บ้าน้ดุง
โอ
โอ้
้
มานั่งกินข้าวไว้นี่
โอ้อืม
อ่า
เอา
มาขอ ขอเอาเด็ดเด็ดแล้วพ่อเพชรผ่อนยังวาอยู่
เออเออเออเด็ดเด็ดเจ้
<laughs> เอาตัวดีได้เด็ดได้วะดิ
ก็ติดตามทาง YouTube โลด
อ่าอ่าอ่า
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เอาให้บ่ได้บอก
เออ
ฝันซื่อๆเนาะ
อืม
บอกบอกบอกแต่ความฝันวะดิ
บอกความฝันให้ฟังเนาะ ครับ
อืม
อืม
บอกความฝันให้ฟังเด้ออย่าไปซื้อหลายเด้อท่านเนาะ
ครับ นะ
เป็นแนวทางเนาะ
เอฟซีครับผมเป็นแนวทางไว้ซื้อดอกพอเปลี่ยนเป็นให้แนวทางไปนะครับว่า เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเอาครับผม
เอาแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะมีฝันแรกกับฝันล่า
ครับ
อืม ฝันล่าสุดก็อย่างนี้แหละหรือว่าตัวตัวแรกตัวเดิมตัวแหกมันเนี่ยคือ
อืม
อ่าหกสามศูนย์เนี่ยพี่น้องสามตัวแตกกันมาหลายงวดได้เนี่ย
เออ เออ
เนาะที่เพิ่นฝันนี่
แมน เลขตัวนี้ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อ่า
โจนฮอดเดียวนี้บ่หนีไปใส่จักเทีย
อื
บ่มาสามศูนย์ก็มาศูนย์สามบ่มาสามหกก็มาหกสามเออ
ม
มาอยู่นี่ล่ะเอาหัวขึ้นหัวลงสามเก้าก็บ่แม่น
มันออกตลอดเนาะ
อืม
มีตลอด
หกหนึ่งก็แห่งคักเนาะ
เออสามหนึ่งมันนั่นก็มา
อืม
มาตลอดเลย เลขสี่ตัว
เอาเอาไปเสี่ยง
อ่า
ครับผม
โชคเสี่ยงได้
อืมอ่าโศกมารับด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ครับผม เอาครับผมโชคๆมันๆครับ
โชคมันมัน
เอาครับ